บริษัท Amarin บุ๊คเซ็นเตอร์ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติ มาร่วมงาน Amarin Book Fair ครั้งที่ 9 ในวันนี้ ตลอด 8 ปีที่ผ่านมางาน Amarin Book Fair ได้รับความสนใจและการตอบรับเป็นอย่างดีจากหมู่ผู้อ่าน และนั่นก็หมายถึงแรงผลักดันที่ทำให้เราต้องพัฒนารูปแบบการจัดงาน ให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่างาน Amarin Book Fair ครั้งที่ 9 จะประสบความสำเร็จในการสร้างสรรค์สังคมการอ่านให้แก่เมืองไทย ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งที่กรุณาให้เกียรติในครั้งนี้นะครับ
'Cause when he's not drunk, he's only stuck on himself. And then he has the nerve to say he needs a decent girl. Looking at herself, but wishing she was someone else, because the body of the dollar don't look like hers at all. And so she straps it on, she sucks it in, she throws it up and gives a grin, laughing at herself because she knows she ain't that at all. I caught up in the trends, well, the truth began to bend, and the next thing you know, man, there just ain't no truth left at all.
ขอบคุณมากๆค่ะที่ ทุกคนเห็นว่ารางวัลนี้เหมาะสมกับหนูแหม่ม วันหนึ่งหนูแหม่มได้รับหนังสือเล่มหนึ่งจากน้องแพรค่ะ น้องแพรให้หนังสือ ของดร.สนองวรอุไร รู้ไหมคะว่าความมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นจากหนังสือเล่มนั้นเล่มแรกในชีวิต
แล้วมีวันนี้ส่วนหนึ่งก็คือผมโชคดีมากนะครับพอดีมีอาชีพการขายหนังสืออย่างที่บอกเมื่อ31 ปีก่อนผมได้เปิดแผงหนังสือนะครับพร้อมๆกับหนังสือแผ่วด้วยซ้ำไปนะครับ และถ้าย้อนไปดูธุรกิจของผมนี่ต้องสารภาพเลยว่า หลายครั้งเจอวิกฤตเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มาจากผมเป็นคนจัดการกับปัญหานี้ด้วยตนเองก็อาจจะเอาประสบการณ์ของที่ผมได้อ่านได้เขียนได้เจอมาประยุกต์มาใช้
หลายๆคนแนะนำให้ผมอ่านหนังสือครับ แล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งที่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งมอบให้กับผม แล้วก็เปลี่ยนชีวิตผมไปโดยสิ้นเชิงนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ บุคคลคนหนึ่งเนี่ยแหละครับ แต่ เหตุที่สามารถทำให้ผมเปลี่ยนไปได้นั้น ผมรู้ว่าข้อดีของการอ่านหนังสือนั้นก็คือ เรามีโอกาสได้ศึกษาชีวิตของตัวละครตัวหนึ่ง ที่เขาไปเจอเรื่องราวกับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องสมมุติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแต่งหรือว่าเขียนจากเรื่องจริง แต่แน่นอนครับ มันมีเหตุการณ์ทำให้เราได้ข้อคิดจากมัน และสามารถปรับมาใช้กับเราได้นะฮะและนั่นก็เป็นข้อดีครับ หลังจากที่ผมได้หนังสือเล่มนั้นเนี่ย ผมก็ไปซื้อหนังสือเล่มนั้นอีกเป็น10 เล่ม เพื่อที่จะแจกให้คนอื่นๆนะฮะ
รางวัลนี้ถือว่าในด้านครอบครัวขอพูดตัวแทนแล้วกันนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณพ่อทุกคนแล้วกันนะครับจากการอ่านผมทราบว่าคุณแม่แล้วก็ผู้หญิงที่มีเพศแม่ทุกคนนะครับลำบากในการเลี้ยงลูกขนาดไหน คุณแม่เนี่ย 24 ชั่วโมงไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนนะครับเราซึ่งเป็นคุณพ่อ เรายังพักผ่อนในขณะที่เราทำงานได้เรายังแอบหลับได้ขณะที่เราเหนื่อยแต่คุณแม่พักผ่อนไม่ได้ผมอ่านหนังสือทำให้ผมทราบว่าแล้วก็นอกจากอ่านหนังสือแล้วเนี่ยเรายังอ่านชีวิตของเราเองว่าเรามีความเข้าใจชีวิตอย่างไรบ้างเราควรจะช่วยและให้กำลังใจภรรยาเราอย่างไรนะครับ วันนี้เราก็ได้รับรางวัลนะครับ Amarin Book Fair เป็น Icon Reader นะครับ
Reader Icon สาขาครอบครัว
ใช่สาขาครอบครัว พูดถึงการปลูกฝังการอ่านให้กับลูกนะครับประโยชน์ก็คือว่าเด็กจะมีคลังคำเยอะนะครับหลังจากที่ภรรยาบอกว่าลูกมีความสุขมากเวลาอ่านหนังสืออ่านนิทานแล้วก็มันเป็นการกระชับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวสร้างความอบอุ่นให้กับระหว่างพ่อแม่และลูกนะครับแล้วก็การอ่านนิทานก่อนนอนเนี่ยผมมีความเชื่อว่าทำให้ลูกหลับฝันดีนะครับแล้วก็ทำให้ลูกมีพัฒนาการสมวัย เราไม่ต้องการให้ลูกเราเป็นคนเก่งมากหรอกครับเพียงแต่ว่ามีพัฒนาการสมวัยมี
ความสุขค่ะหนังสือช่วย คือเราให้ข้าวให้อาหารลูกก็เป็นอาหารกายนิทานก็เป็นอาหารใจของลูกค่ะมันทำให้ลูกมีความสุขแล้วก็หล่อเลี้ยงจิตใจลูกหล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเด็กแบบความคับข้องใจความไม่สบายใจหรือว่าปัญหาบางอย่างก็แก้ได้ด้วยนิทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
งั้นเคยเมื่อกี้ผมเปรียบเทียบว่าการอ่านหนังสือเหมือนการขุดคลองให้ใหญ่ขึ้น บางวันเราอาจจะไม่ได้ใช้บางปีเราก็ไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำไปถ้าคลองเราใหญ่นี่แปลว่าหน้าฝนหน้าพายุเนี่ยเราก็รับน้ำได้มากขึ้นนะครับหรือว่าก็เหมือนกับปัญหาถ้าเราอ่านหนังสือเนี่ยเราเจอปัญหาเยอะเราก็มีวิธีที่จะแก้ปัญหามากขึ้นถ้าคลองเราเล็กเราเจออุปสรรคเราเจอปัญหาเพราะเราก็รับน้ำไม่ได้เหมือนคลองเนี่ยเคยอยากแนะนำให้ทุกคนเนี่ยอ่านหนังสือเยอะไว้นะครับแล้วอ่านแล้วดูเหมือนว่าไม่ได้เกี่ยวกับเราไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับอาชีพเราอย่างเดียวก็อ่านไปเถอะแล้ววันหนึ่งคุณจะรู้ว่าเมื่อวิกฤตมาถึงหรือเมื่อโอกาสมาถึง สิ่งที่คุณอ่านเนี่ยมันจะออกมาใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงนะครับงั้นก็ขอให้ทุกคนจงอ่านหนังสือขุดคลองของตัวเองให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและสักวันคุณจะรู้ว่ามันมีคุณค่าจริงๆครับ
จริงๆ คนวัยทำงานในภาพที่เราเห็นในบ้านเราในเมืองหลวงก่อนนะคะ เวลาเรานั่งรถเมล์หรือเวลาเรานั่งรถไฟฟ้าเนี่ยน้อยมากที่เราจะเจอคนหยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน ซึ่งต่างจากต่างประเทศ เวลาหนุ่มได้มีโอกาสไปทำงานต่างประเทศเนี่ยเวลาขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่านั่งบนรถเมล์หรือนั่งรถในระยะเวลาค่อนข้าง 2-3 ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นคนทำงานในวัยทำงานเนี่ยมีหนังสือทุกคน ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าหนังสือเหล่านั้นเป็นหนังสืออะไรบ้าง แต่ว่ามันมีผลกับชีวิตแล้วก็วิธีคิดของพวกเขา
งาน Amarin Book Fair นะฮะครั้งที่ 9 เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ สำนักพิมพ์ ตั้งใจก็คือการที่เราจะเปิดโอกาสให้บรรดาแฟนๆนักอ่านทั้งหลาย ได้เข้ามาเลือกซื้อเลือกหาหนังสือใหม่ๆในราคาที่พิเศษ จะเป็นโอกาสที่ นักอ่านจะได้พบกับคนทำหนังสือนะครับ แล้วหนังสือใหม่ๆเป็นยังไง หรือแม้กระทั่งโอกาสที่อยากจะเป็นนักเขียน งานนี้จะเป็นโอกาสเดียวที่ทาง ผู้อ่านนะครับ จะได้พบกับนักเขียน
ก็ขอเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยอ่านหนังสือแล้วหรือยังไม่เคยแม้แต่จะอ่านหนังสือแม้แต่เล่มเดียวนะครับ โอกาสที่ดีสำหรับคุณคือคุณจะได้มีโอกาสได้มาเริ่มหยิบหนังสือดีๆในงานแห่งนี้นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมขอแนะนำเลยนะครับหนังสือของท่านว.วชิระเมธีจะเป็นหนังสือที่ดีที่แนะนำในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างดี